เอ้าพี่เซน พี่เก็บของทำไมอ่ะหมอให้อยู่พักฟื้นต่อไม่ใช่เหรอครับ
นี่มันก็ผ่านมา3 วันแล้วนะเคียง พี่เป็นห่วงแม่วะ นี่ พี่ว่าจะไปเยี่ยมแม่ที่บ้านคุณยายซะหน่อย
พี่คิดว่าน้าดวงก็อยากจะเจอพี่เหรอขนาดผมโทรไปอ่ะก็ยังไม่รับเลยผมว่าตอนนี้พี่ห่วงตัวเองก่อนดีกว่านะว่าตาของพี่อ่ะหายดีแล้วเหรอครับ
มันก็มองเห็นเป็นปกติแล้วนะ แต่ที่น่าแปลกก็คือ ปกติเวลาพี่มาโรงพยาบาลเนี่ย พี่จะมองเห็นวิญญาณเดินไปเดินมาเต็มไปหมดอะ แต่ครั้งนี้พี่กลับมองไม่เห็นเลย
ผมว่าที่แปลกอ่ะไม่ใช่ตาพี่หรอกพี่อะไรแปลก เขาไม่มาให้เห็นนะก็ดีอยู่แล้ว
นี่เคียง แล้วช่วงนี้เนี่ย พี่รู้สึกว่าพี่ปวดหัวมากขึ้นด้วยนะ พอ เคียง ไหนแกรับปากแล้วไงว่าจะไม่บอกใครอะ แล้วนี่บอกคุณวันใหม่ด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ต้องห่วงพี่ มีผมรู้คนเดียว คือทั้งออฟฟิศเขาคิดว่าพี่ลาพักร้อนพาแม่ไปเที่ยว แต่ว่าตอนเนี้ย พี่ต้องช่วยอะไรผมอย่างนะพี่นะ คือ ผีเพื่อนผมที่ตายไปแล้วอ่ะมันกำลังตามมาล้างแค้นพวกผมพี่
แล้วพี่ไปทำอะไรเขาแค้นน่ะ เฮ้ย พี่เซน
พี่เซน
พี่เซนเป็นอะไรพี่
ถ้าพวกคุณอยากให้ผมช่วย ก็ออกมาพูดกันดีๆ
คุณใช่ไหมที่ชื่อเซน
เราอยู่ตรงนี้
ลูกของฉันกำลังแย่คุณต้องช่วยเขานะ
โอ้ยหิวเหลือเกิน เฮ้ยฉันมาก่อน
เรื่องของฉันสำคัญกว่า
พวกแกออกไปให้หมดขอฉันก่อน ฉันด้วยกูบอกว่ากูมาก่อน
ออกไปเราช่วย
เลิกทำแบบนี้ได้แล้วนะ
หิวเหลือเกิน
ถ้าผมออกจากโรงพยาบาลได้
ไปหมด
ผมสัญญาว่าจะช่วยพวกคุณ
ช่วยฉันด้วย
เซน มากันเยอะเลยใช่ไหมเนี่ย
พี่รู้สึกว่าเขามากันเยอะ แต่พี่มองไม่เห็นเขาเลยวะ
เฮ้ย พี่หอม
ช่วยด้วย ไอ้พุทธมันไอ้พุทธมัน ไอ้ต้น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  พี่เซนเพื่อนผมแย่แล้วพี่
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้